พาไปกินบุฟเฟ่ชาบูมีกุ้งแกะเปลือกไม่อั้นค่ะ ทุกอย่างสามารถสั่งกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่สำคัญกุ้งดีมาก และที่ร้านนะคะเขามีเมนูชีสยืดไม่อั้นด้วยค่ะ และอันนี้ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านชาบูนางในเมืองทองธานี ที่ร้านจะมี สอง ราคานะคะ สามร้อยแปดสิบเก้า กับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า น้ำซุปวันนี้แพรสั่งเป็นน้ำซุปใสกับน้ำซุปต้มยำ ส่วนน้ำจิ้มจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสไลด์ของที่ร้านค่ะ ส่วนเมนูหมูเขาก็มีหลายอย่างนะคะ มีเนื้อหลายส่วนเลย หมูสามชั้นเบคอนก็คือมีครบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูโปรดค่ะ มากี่รอบก็ต้องสั่งเป็นกุ้งสดแกะเปลือกนะคะ หนึ่งจานจะเท่ากับประมาณ แปด ที่เราก็จะเอาไปใส่ต้มในน้ำซุปต้มยำแบบนี้เลยค่ะ และอีกจุดที่ต่างจากร้านอื่นนะคะ ก็คือชามเขาค่ะ ชามกินชาบูถ้วยหนึ่งนี่แหละ ปกติมันจะเล็กๆใช่ไหมคะ อันนี้คือชามใหญ่แพรก็เลยใส่กุ้งลงไปแบบจุกๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นกุ้งแก้วค่ะ ใครชอบก็จัดมาลองได้ และเมนูเนื้อที่แพรสั่งทานบ่อยๆนะคะ จะเป็นเนื้อลายหินอ่อนแบบนี้ค่ะ เอาไปต้มบอกเลยว่าเนื้อนุ่มมาก มันแทรกทุกคำที่สำคัญไม่เหนียวแล้วก็ไม่เลี่ยนเลย กินคู่กับพอนสึคือดี พอกินเนื้อเสร็จนะคะ เราก็มาจัดหมูกันบ้างค่ะ นี้ก็เลยเอาหมูสามชั้นนะคะ ไปลวกในน้ำซุปใส เสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้กินคู่กับน้ำจิ้มงาค่ะ ตัวน้ำจิ้มงาเขาหอมดีนะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยนค่ะ หวานกำลังดีเลยและในบุฟเฟ่ต์นะคะ นอกจากกุ้งแกะเปลือกที่ร้านเขามีกุ้งแม่น้ำแบบนี้ด้วยค่ะ แนะนำให้เอาไปต้มกับน้ำซุปต้มยำนะคะ แล้วก็เอามาแกะเปลือกกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ กุ้งสดมากค่ะ แกะออกมาคือเนื้อไม่ยุ่ยเลยนะคะ และนอกจากพวกของสดนะคะ พวกลูกชิ้นเกี๊ยวคือห้ามมองข้ามเลยนะคะทุกคน พวกลูกชิ้นปลาเขาบอกว่าเอามาจากเยาวราชค่ะ อย่างลูกชิ้นกุ้งจะมีสองไซส์ ลูกเล็กกับลูกใหญ่ อย่างอันนี้ถ้ากินลูกใหญ่นะคะ กัดเข้าไปก็จะเจอเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นชีสในบุฟเฟ่ค่ะ สามารถสั่งได้ไม่อั้นเช่นกันนะคะ เอามาใส่กระชอนแล้วก็รอให้เขายืดแบบนี้เลย ส่วนจานพวกนี้นะคะ จะเป็นของทอดของทานเล่น สามารถสั่งได้ไม่อั้นเช่นกันค่ะซึ่งของทอดนะคะ ส่วนตัวแพรว่าใช้ของค่อนข้างดีเลยค่ะ อย่างพวกไก่ทอดก็คือแป้งไม่หนานะคะ แล้วก็ทอดออกมาได้ไม่อมน้ำมัน และในบุฟเฟ่ต์นะคะ จะมีของหวานให้สั่งทานได้ไม่อั้นค่ะ วันนี้แพรสั่งเป็นซาโมซ่าไส้กล้วยนะคะ ทอดมาแบบกรอบๆ ส่วนไอศครีมในตู้นะคะ ก็สามารถหยิบมาทานได้เลยค่ะ จะหยิบกี่ถ้วยก็ได้นะคะแต่ว่าบุฟเฟ่ต์นี้นะคะ จะยังไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ บวก ยี่สิบเก้า บาทจะได้เครื่องดื่มตามนี้เลยค่ะ สามารถขอเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนเมนูได้ ส่วนพวกน้ำอัดลมเขาก็จะเปิดขวดให้ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำสมุนไพรต้มเอง รวมทั้งน้ำเปล่าแบบขวดด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรลองเพิ่มเป็นราคา สี่เก้าเก้า มาลองค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เตาปิ้งย่างด้วย แล้วก็ได้เพิ่มพวกเมนูเนื้อนะคะ แล้วก็ไส้กรอก แถมยังได้น้ำซอสสำหรับราดเนื้อด้วยค่ะ มีให้เลือก สี่ ตัวเลย มีทั้งซอสบูโกกิ spicy บูโกกิ ซอสเทริยากิ แล้วก็ซอสหม่าล่าค่ะ เอามาย่างกินคู่กับน้ำจิ้มปิ้งย่างแบบนี้ได้เลยนะคะ